ใจหายคู่รักนักร้องชื่อดังเลิกกันแล้ว ฝ่ายหญิงลั่นเธอคือคนที่ดีที่สุด เป็นคู่รักนักร้องเสียงดีระหว่างธัญญ่า อาร์สยาม และอ๊อฟ-ศุภณัฐ เฉลิมชัยเจริญกิจ หรืออ๊อฟ AF โดยเราจะเห็นโมเมนต์ความหวานมุ้งมิ้งของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งในโลกโซเชียล แต่ล่าสุดทำเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับใจหายอย่างมาก เมื่อสาวธัญญ่าออกมาประกาศว่าเธอทั้งสองคนได้เลิกกันแล้ว โดยสาวธัญญ่าได้โพสต์ลงอินสตาแกรม @thanya_arsiam บอกว่าก่อนอื่นต้องขอโทษแฟนคลับช่อง AY ทุกคนนะคะ ที่ไม่สามารถไปต่อกันได้ ขอชี้แจงว่าหนูกับพี่ออฟได้มีปัญหาในเรื่องของการผิดสัญญาผิดสัจจะในข้อตกลงที่เราจะไม่ทำในระหว่างคบกัน ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคม และก็ได้มีการให้โอกาสและปรับตัวกันมา 2-3 เดือน แต่ด้วยความที่หมดความไว้ใจจากการผิดสัญญาและสัจจะและมันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง และเราได้ยื้อและปรับจูนจนถึงที่สุดแล้ว ทั้งตัวหนูเองและตัวพี่ออฟเองก็ทำดีที่สุดแล้ว แต่ไม่สามารถไปต่อจริงๆ หนูจึงตัดสินใจจบความสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้ เพื่อให้เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันได้ในอนาคต ตลอดเวลาที่ผ่านมา หนูยังพูดคำเดิมเสมอว่าพี่ออฟคือคนที่ดีที่สุดของหนู และพี่ออฟคือคนที่อยู่กับหนูในเวลาที่แย่ที่สุด จับมือหนูไม่ปล่อย และมันจะยังคงอยู่ในความทรงจำดีๆของหนูตลอดไป ขอบคุณกำลังใจและทุกคนที่คอยอยู่ข้างๆเสมอมานะคะ จากนี้หนูขอเข้มแข็งและรักตัวเอง เดินหน้าทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ